เป็นเรื่องของสภาวะจิตแต่ละคนก็เลยต้องให้ขยาย
จุดจุด จุดเรื่องธรรมะจุดเรื่องธรรมะเราคุยเรื่องนี่กันดีกว่า
เรื่องอะไรลูก
เราคุยเรื่อง คนที่โดนสึนามิพัด
อ๋อค่ะ คนที่โดนน้ำท่วมมาเหรอ
นี่ไงนี่นางไอเปลี่ยนฟิลเตอร์
เดี๋ยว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 โดนสึนามิพัด อ่าส่วนแม่ไนท์บอกว่า ที่น้ำท่วมนั่นเหรอ คนละอย่างกันนะครับสึนามิกับน้ำท่วม คนละอย่างกันนะครับ อ่า ยังไง เห็นเอามาเคลมนะครับผมเมื่อสองวันที่แล้ว ตอนนั้นผมช่วยน้ำท่วมอยู่นะก็เลยไม่ไม่มีเวลามาดูมาดูย้อนหลังปรากฏว่าอ้าว มาเคลมเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับตอนนั้นเห็นหัวข้อไงแต่ว่าเด็กพูดเรื่องสึนามิ <laughs> ไปคนละทางหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
น้ำท่วมใช่ไหมหมายถึงน้ำท่วม
เติมความปิดต้องปิดแว่นไหมเนี่ย เดี๋ยวคิดว่าเขาจะ
อ่าแม่สวนเลยน้ำท่วมใช่ไหมน้ำท่วมใช่ไหมน้ำท่วมใช่ไหม โอ้ยนะครับผมอยากจะพูดแต่พูดไม่ถูกนะครับ อ่าภาคเหนือมีสึนามิเหรอครับผมมันไม่มี นะครับ นะ
ปิดแว่นมา
น้ำน้ำท่วมช่วงนี้
ขอเตือนทุกคนนะครับอาจจะมีอาจจะมีเพิ่มมาครับและก็เราก็ระวังเรื่องอะไรต่างๆนะครับ
ขอเตือนนะครับ อาจจะมีเพิ่มมาเพิ่มมาอีกอะไรมาเพิ่ม นะครับ ของที่มาช่วยเหลือใช่ไหมที่จะมาเพิ่ม นี่รมิตเทวาจุตินี่ต้องบริจาคสักสองสามล้านนะผมว่านะ อืม เพราะอะไร ก็เห็นว่ารวยนี่นะครับผมมีที่เป็นร้อยไร่นะครับเออตอนที่พูดตอนที่เป็นข่าวนะ นะครับเป็นเศรษฐีไม่ใช่เหรอ ยังไม่เห็นพูดไปเรื่องช่วยน้ำทงน้ำท่วมเลยนะครับ เออเอาจริงนะน่าจะไปกันบ้างนะครับผม คนที่ จะว่ายังไงดีนะจะบอกว่าคนปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่หรอกคือเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนบุญอ่ะนะอ่า เขาเป็นคนชอบทำบุญใช่ไหมล่ะ เนี่ยการไปช่วยมนุษย์นี่นะครับผมนี่เนี่ยบุญใหญ่มหาศาล นะครับไม่ใช่ไลฟ์สด สอนธรรมะอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้ นะครับต้องไปลงมือทำด้วย นะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ที่ยากไร้อะไรอย่างเงี้ย นะโอ้โห นะครับ
แล้วก็ฝากบอกผู้ใหญ่บ้านเมืองด้วยนะครับว่า บางคนที่เป็นอาชีพก็ต้องให้อาชีพเขาเมื่ออาชีพเขาถูกสึนามิทำลายครับก็คือน้ำท่วมใหญ่
นะฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองปะทุไม่ธรรมดา ปาดนะครับขนาดจอนนี่นี่ไปลงพื้นที่นี่ยังไม่กล้าที่จะฝากบอกเลยนะยังพูดกึกกึกกักกักอยู่นะเออ นะขนาดพี่อ้อแกก็ยังไม่ไม่กล้านะ นะครับ พวกเรานี่พูดแบบอย่าปากอย่าปากอย่าปาก <laughs> ไม่กล้าพูดดังนะครับ เออนี่นะครับเด็กไนท์พูดเต็มปากเลยครับผมฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้อาชีพกับคนที่โดนสึนามิว่าอย่างนั้น อืม นะครับ นะ เออมันแต่มันก็เรียกได้แหละนะน้ำน้ำมันน้ำน้ำป่าไหลหลากมาเขาก็เรียกสึนามินะครับผม อืมแต่มันอาจจะแบบไม่ได้สูงแบบ เหมือนน้ำทะเลนะครับผม อืม น้ำจืดน้ำจืดสึนามิน้ำจืดนะครับผม โอ้โห เคมเร็วมากเลยนะ เคมเร็วมากนะสงสัยจะตามดูผมไปผมไปทำข่าวน้ำท่วมหรือเปล่า <laughs> ผมไปน้ำท่วมหรืออาจจะดูช่องผมหรือเปล่า นะครับก็เลยเอาไปเล่าหรือเปล่าหรือยังไง นะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าอาจจะมีมาเพิ่ม นะครับแสดงว่าจะมีรอบสอง นะครับอุ้ยน่ากลัวนะถ้ามารอบสองเลยนะครับ มันจะเป็นไปได้หรือส่วนใหญ่เขาท่วมรอบเดียวนะ นะครับ ท่วมรอบเดียว นะครับที่แบบท่วมหนักนะ นะครับแต่ก็ไม่แน่นะ นะครับผมแต่แต่แถวบ้านผมนะเขาเขาท่วมปีละครั้ง ไม่ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งสองสามครั้งไม่ใช่นะครับท่วมปีละครั้งถ้าแถวบ้านผมนะแต่ว่าที่อื่นผมไม่รู้ว่าท่วมปีละกี่ครั้ง อ่ะ
ทำลาย
อ๋อน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
ท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมทางเหนือใช่ไหม
ท่วม
เห็นว่าน้ำท่วมทางเหนืออยู่ตอนนี้
ทางเหนือทาง
พ่อกับแม่พยายามจะช่วย <laughs> ให้พูดคำว่าน้ำท่วม <laughs> แต่เด็กมันพูดสึนามิ สงสัยมันเล่น YouTube เยอะดู YouTube เยอะหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> นะครับ
เหนือทางเหนือพูดถึงทางเหนือ
ครับครับครับ ทางเหนือก็ต้องระวังไว้นะครับ ครับ
อ่าไหมพอพูดพ่อพ่อพ่อบอกเรื่องทางเหนือนะครับเด็กไหนก็พูดตามเลยทางเหนือต้องระวังไว้นะครับ โอ้ยนะครับตอนที่ไปทำบุญที่ภาคเหนือทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าน้ำมันจะท่วม เออ ทำไมไม่บอกนะครับผมตั้งแต่ตอนนั้น อืมไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไม่ใช่เหรอ <coughs> ไปจังหวัดน้ำท่วมเลยนี่ทำไมไม่บอกเขาล่ะว่าจังหวัดนี้จะน้ำท่วมนะ นะครับ มาพูดอะไรตอนมันท่วมแล้วเลยนะ <coughs> ถ้า ถ้าพูดแล้วไปช่วยเนี่ยไม่ว่านะเอาจริงถ้าพูดแล้วแห่กันไปเนี่ยนิมิตเทวาจุติแห่กันไปเนี่ยนะครับไปบริจาคของกักแสนสองแสนสามแสนเนี่ยนะครับ ผมจะยกโป้ให้เลย จำไว้นะผมจะยกโป้ให้ถ้าไป เดี๋ยวน้ำมันกำลังลงมาแถวแถวไหนเนี่ยนะครับผม นี่เรารอดูเนี่ยนะครับ อืมโซนสิงห์บุรีเนี่ยนะครับ มันจะยังไง นะครับเออเดี๋ยวจะได้เห็น action ของนิรมิตเทวาจุติ ผมมักจะพูดอะไรไปแล้วเขาจะทำตาม <coughs> นะครับในช่วงที่ผ่านมา บางทีก็พูดตามนะบางทีก็ทำตาม นะครับอ่ะนะครับในในเจ้านี่ก็ได้พูดแล้วนะนิรมิตเทวาจุติ action หน่อย นะครับ action หน่อยนะ นะ หรือยังไงหรือคิดว่าถ้าไปแล้วจะท่วมหนักกว่าเดิมหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> เลยไม่กล้าไป นะครับแต่ก็ไม่ว่ากันนะแต่ผมแนะนำเฉยๆว่าไปช่วยหน่อยก็ดี นะครับผม เพราะว่าตอนนั้นประมูลเสื้อได้ตั้งสามแสนเนี่ยเออประมูลเสื้อได้ตั้งสามแสนไม่ธรรมดา นะครับ นะ ก็แบ่งมาสักสองแสนก็ได้หรือแสนห้าอย่างเงี้ยแบ่งสักครึ่งนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยพอเสื้อก็มันก็ราคาก็หลักพันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะหรือหรือมันหลักร้อยผมไม่รู้นะผมก็คิดว่าน่าจะหลักพันแหละเสื้อชุดแบบนั้นนะนะครับผม เออถ้า ขนาดนั้นนะนะ
น้องไนซ์จะเป็นห่วงนะแล้วพูดง่ายๆก็คือ
น้องไนท์จะเป็นห่วง พูดง่ายๆก็คือ
การให้อาชีพนั้นคือ
ให้อาชีพนั้น
การให้แบบให้เลยไม่ต้องมาให้ซ้ำแล้ว
แบบให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาซ้ำแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันความหมายอะไร <laughs> ทุกท่านช่วยกันแปลหน่อยนะเออให้อาชีพที่แบบมันให้ไปแล้วให้ไปเลยแบบไม่ซ้ำแล้วอะไรเนี่ยไม่รู้นะเออ อันนี้ก็ <coughs> อัปเดต นะว่าเสียงมันได้อะไรดังไม่รู้ นะครับเดี๋ยวปิดก่อนอันนี้ มันดังเกินไป นะครับ อืม นี่นะครับผมโอ้โห อันนี้เขาลงไปเมื่อสองวันที่แล้วนะ เขาเขาบอกว่าเขาขึ้นหัวข้อเลยนะเตือน เตือนเรื่องภัยธรรมชาตินะครับเขาบอกอย่างนี้นะว่าเตือนเรื่องภัยธรรมชาติ นะครับ อืม อ๋อ TikTok มันมีลูกเล่นอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย นะครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย สองวันที่แล้วนะครับ แล้วก็สองวันที่แล้วนี่ไล่เลี่ยกันนะเขาลงเขาลงไล่เลี่ยกันเลยเขาก็เอาอาจารย์ลักษณ์คำรามมา มาลงอีกนะครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาทำคลิปต่อไปแล้วกันนะอาจารย์ลักษณ์คำรามนี่นะ นะ อืม ทำไมชอบเอาอาจารย์ลักษณ์มาเค็มอีกนะครับมันคือมันจบไปแล้วมันน่าก็น่าจะจบกันไปนะไม่น่าจะเอาอาจารย์ลักษณ์กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในมุมมองของผมนะ เออ อาจารย์ลักษณ์โดนตลอดนะครับโดนเคมแล้วเนี่ย อืม แล้วไลฟ์ถัดมาเขาก็สอนอะไรโลกิยะกับโลกุตตระ นะครับ มันเป็นมันเป็นหลักธรรมที่สอนพระนะที่เขาใช้คำที่มาสอนเนี่ยนะครับ เออคือเอาพูดตรงอ่ะสอนญาติธรรมอย่างเราอย่างเงี้ยชาวบ้านตาสีตาสาธรรมดาเนี่ยมาฟังมาฟัง ธรรมพวกนี้ไม่เข้าใจหรอก นะครับอืม คือ <laughs> เป็นเรื่องที่ใช้สอนพระส่วนพระปฏิบัติแล้วเข้าใจแล้วก็ต้องมาถ่ายทอดให้กับ ชาวพุทธอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบเข้าใจง่ายนะครับเป็นฉบับแบบชาวบ้านนะครับไม่ใช่ฉบับของพระไตรปิฎกนะครับ การที่เราจะ สอนชาวบ้านเนี่ยนะครับผมต้องเป็นฉบับแบบ แบบแบบบ้านๆนะครับผม แบบภาษาชาวบ้านนะไม่ใช่ไปเอาคำศัพท์ในพระไตรปิฎกนะครับผมหรือบาลีสันสกฤตนะครับผม <laughs> มามาสอนนะครับมันไม่ได้นะ นะ เออ เออเอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านวันนี้ก็ มีภารกิจนะครับผมอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เดินทางบ่อยๆนะครับฝากสนับสนุนด้วยนะครับทุกท่านนะ นะครับถ้าใดจะติดต่อผมก็เบอร์โทรผมนั่นแหละที่ผมผมเบอร์โทรผมมันมีอยู่หน้าช่องอยู่แล้วศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก นะครับอยู่หน้าช่องอยู่แล้ว นะครับฝากทุกท่าน นะครับผมมีอะไรก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้มีข้อมูลข่าวสารอะไรก็ส่งเข้ามาได้หากว่าผมว่างผมก็จะ ทำคลิปให้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางคลิปบางเรื่องก็มีคนมี เอฟ ซี นี่แหละส่งเข้ามาให้เฮ้ยจอนนี่พูดประเด็นนี้หน่อยจอนนี่ประเด็นนี้หน่อยอะไรเงี้ยก็ก็มีอยู่เหมือนกัน นะครับ โอเคแต่บางทีผมก็ลืมนะมีคนทักข้อความมาเยอะแล้วมันทับถมไปมันก็มันก็ลืมก็ไม่ได้เอามาลงก็มี ก็มีเหมือนกันนะครับแต่แต่ส่งเข้ามาได้ส่งเข้ามาได้นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ